สวัสดีค่ะทุกคน พบกับยายแอนแลนดิ้ง วันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดลพบุรีไหว้ศาลพระกาฬ เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ นอนที่พักราคาถูก ได้ดูวิวรถไฟวิ่งผ่าน และทริปนี้เราก็ได้มากับน้องปรางอีกครั้ง จะสนุกแค่ไหน ไปดูค่ะ
เราจะบอกว่าเราได้ยินเสียงใครบางคนก็ไม่รู้ เสียงคุ้นมาก เดี๋ยวใกล้ๆจะถึงเดี๋ยวเราจะไปส่องดูว่า เสียงที่คุ้นๆนั้นคือใคร เดินไปดู
พอไปแรกๆก็งานแต่พอไปเรื่อยก็เก่งเอง
ใช่ใช่พูดไม่หยุดเลย
เพื่อนผมมาป่ะ
ใครอะ
อ้าว มาด้วยกันนะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับหรือไงที่ว่านัดกันเนี่ยเหรอ
พี่
กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์ข้างล่าง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครวะ เสียงคุ้นมากเลยนั่งอยู่ตรงนี้เอง
เอาละ หนูก็กระโดดไปกระโดดมาอยู่นะ
จริงปะ
ใช่
ปกตินั่งตู้นี้ไหม
ตรงนี้เลย
จริงปะ
ตรงนี้ตั้งแต่ต้น
แล้วทำไมพี่ไม่เห็นอะ
เอ้ยสวยไงดูแต่งตัว
ต้องทำรายการด้วยป่ะ
จะบอกว่าได้ยินเสียงแจ๋ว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 
มีเสื้อด้วยอ่ะแต่ทักตั้งแต่ตอนไปนู่นแล้ว
ใช่
นี่วันนี้คนลพบุรี
เหรอ
เดี๋ยวจะพาเราขึ้นรถสองแถว ตอนนี้ยังฟรีอยู่
ใครนั่งสายลพบุรีใช่ไหมคะ ก็ถ้าเจอพี่แจ็คก็อุดหนุนด้วยนะ
ดูหน่อยนะครับ
ค่ะ
ลพบุรีอยุธยาครับ
ลพบุรีอยุธยา
ชื่อพี่แจ็คลพบุรีขาย คนละ20 บาท
นี่คนละ20 บาทเอง
โดนวัดโพครับ
Attention.
สวัสดีทุกคน
Free shuttle service between Lopburi 2 Station.
ไม่ออกเลยว่าจะมางานอะไร
เดี๋ยวเราตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟท่าวุ้งนะคะทุกคน แล้วก็ จะเข้าไปในตัวเมืองลพบุรี เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันที่นี่ ดูการแต่งตัวของปางไปคนเดียวก็น่าจะรู้ เราจะเดินไปขึ้น รถสองแถวนะคะ
ที่สถานีท่าวุ้งจะมีรถสองแถวให้บริการฟรี รับส่งเข้าตัวเมืองทั้งขาไปและขากลับ แต่จะฟรีถึงแค่วันที่ 5 มีนาคมนี้เท่านั้น
รถสองแถวจอดรอเราอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็ เดี๋ยว เข้าเมืองค่ะ เต็มหรอ เต็มเหมือนจะต้องรอ เหมือนจะต้องรอ วันนี้ เหมือนรถจะเต็ม จริงปะไปปะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะโขน
ไปก่อนนะป้าไปได้เหรอ ได้นี่ไง
โขน กลัวกระเป๋าโดนคนอื่นอ่ะ รถขนของนะคะ
เข้าที่พักก่อนเลย
เข้าที่พักที่พักอยู่ไหนก่อน
เห็นสีส้มๆ
อ๋ออันนี้ อ๋อโอเคไปข้ามทางม้าลาย มีทางม้าลายอยู่ตรงนู้น ตอนนี้แดดแรงเกิน เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าที่พักกันก่อนแล้วก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วค่อยออกมา หาอะไรกิน ม้าลาย ข้ามถนนกันนะจ้า ค่ารถตู้นะคะกรุงเทพ จะอยู่ ตรงโรงแรมที่เราพักพอดีเลย ถ้าใครสะดวกนั่งรถตู้มา จองที่พักที่นี่ก็คือลงเลย ถึงเลย
13 ถึง 14เต็มแล้ว อย่าบอกนะถ้าเกิดเขาไม่จองไว้ให้เรา
เข้าไปดูกันค่ะ
เราจองมาจากที่ห้องชั้น 4นะคะใช่ค่ะ
ทางททท.ได้มีแคมเปญกับที่พัก เพียงเข้าพักที่โรงแรมย่านเมืองเก่าลพบุรี ระหว่างวันที่ 13 และ 16 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2569 จะได้รับฟรีคูปองเงินสด 100 บาท ต่อห้องต่อคืน เพื่อใช้จ่ายที่ตลาดซาโมน หรือตลาดมอญภายในงานสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ชักโครกทองคำกล้านั่งไหมเนี่ย
Whisper to the morning breeze, your love is a flowing tease. With every touch, I find my way, bossa nova night and day. Tell me tales of distant lands, hold my heart within your hands. Every glance a sweet embrace, love's rhythm sets the pace. Reboot my heart with every beat, feeling love from head to feet. Gentle touch and tender sighs, bossa nova in your eyes. Keep the night young with your gaze, lost in this melodic maze. Sway with me beneath the stars, our hearts entwined like guitars.
นี่จะเป็นเตียง เดี่ยว
Reboot my heart with every
เขาบอกว่าเตียงนุ่ม
หนึ่งสองสาม
1 2 3
เฮ้ยเด้งเด้งมากเลยนะพี่
Tender sighs
เตียงดีเนาะ
เอากลับบ้านได้ไหม
มีหมอนให้ มีนี่ให้
เฮ้ยนุ่มจริง
นุ่มจริง
หมอนก็นุ่มอ่ะ เป๋าของยี่ห้ออะไรนะคะ
ทอมท็อปทอมท็อป เราไม่ต้องวางละเกะละกะ
อุ้ยดีอ่ะสบายมากเลย เดิน ข้ามมาที่ ศาลพระกาฬ หายไปคนนึงอ่ะ ไปลูกเดิน
หัวเข่าไม่ดี
ที่นี่นะคะเป็นศาลพระกาฬนะ
ไม่กล้าสวนกับพระ
เนี่ยก็จะมี บูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ตรงนี้นะ
ดอกไม้ธูปเทียนของมือแล้วแต่ทำบุญ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ได้กลับ เฮงดังปังรวย แอนเฮงดังปังรวย เจิมของ กินเตี๋ยว มากับปางต้องกินเตี๋ยว
มาแต่งตัวได้นะคะที่ลพบุรีค่ะอยู่หน้าศาลากลางเลยค่ะชื่อร้านมัทนาค่ะพี่แต่งหน้า100ผม100ค่ะ
แต่งหน้า100ผม100
เจอกิน
เริ่มต้น200 บาทนะคะแต่งหน้าเริ่มต้นที่100 บาทนะทุกคน อ่ะใครสนใจก็แวะมานะคะอยู่ตรง หน้าศาลพระกาฬนะแล้วก็ตรงท่ารถตู้เลยนะคะ ตรงใกล้ๆก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะคะเป็นคาเฟ่แล้วก็ที่พัก โรงแรมศรีอินทรา ตอนนี้แดดมันร้อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังมานั่งกิน <laughs> ข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว รอค่ำๆก่อนเราค่อยเข้าวังนะทุกคนอยากปล่อยผมสวยๆนะแต่ว่า <laughs> ร้อนเกิน กะเพรา สั่งมาเองแล้วลืม กะเพราเครื่องในไก่น่ากินมาก กินเติมพลังก่อนนะจ๊ะ แล้วเราค่อย กลับไปนอนเอาไม่ใช่ คุณป้าบอกว่าให้ชิมก่อน
โอ้เดี๋ยวถ้าเกิดหาไม่เจอเดี๋ยวจะมา
ตอนนี้เราเข้ามาใน กำลังจะเดินเข้าไปที่ วังนะคะ แต่ตอนนี้ยังอยู่ตรงถนน คนเดิน <laughs> ถนนของกินอยู่นะ
ไม่บวกเพิ่มนะคะเข้าไปหุ่นแบบไหนได้แบบนั้นนะคะ ในสาขาที่1นะคะสาขาที่2จะอยู่ตรงข้างหน้าวังตรงติดกับร้านบ้านทำขวัญ แต่ถ้าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นสบายใส่กับยีนเริ่มต้นที่200พร้อมเครื่องประดับนะคะ
เริ่มต้นที่200 บาทเท่านั้นเองนะคะ คิวน่ากินมาก
ขายมะตูมดีกว่ามั้ง
เริ่มเลยอ่ะ น่ากินมาก ถ้วยเล็กก็มีนะคะแบบมินิมอลมินิใจ ตอนนี้เรามาถึงตรงประตูทางเข้าวังแล้ว นี่นะคะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ 2569 มีตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะทุกคน
อุ้ยหัวโขนสวยมาก
ของดีเลย
เขาลองหยอดได้นะ ลองหยอดค่ะลองหยอด มาถึงที่แล้วค่ะหยอดค่ะ
เอาแล้ว
ไม่สวยไม่เป็นไรค่ะแต่คิดว่าสวยแน่
กลัวทำพังอ่ะ
จับใช่ไหมคะ เอาตรงนี้หนีบให้แน่นๆไม่งั้นมันปิ้น แล้วก็อันนี้ประกอบแล้วก็
เดี๋ยวเรา
บอกแล้วไง
วีจะทำได้ไหมอ่ะ
ตรงนี้ได้เลยค่ะ ต้องให้ถึงพื้นก่อนค่ะ แล้วก็กดลงไปนิดนึงแล้วดึงขึ้น
อุ้ยน่ารักอยู่นะ สนใจไหม
พอแล้วเหรอ
อุ้ยกันนะ
เนี่ยเราผสมแก่นไม้ฝางถ้าเราทาหน้ามันจะทำให้ผิวหน้าเรามีเลือดฝาดด้วย
อันนี้
เหรอ ครับ นี่หนูรออันนี้แหละ
ได้เลยครับได้ครับ
น้ำประปา แต่อันนี้ไม่ใช่น้ำประปาน้ำดื่ม
ปฏิบัติไปด้วยนะครับเรียนจบก็จะไปเดินจงกรม
อันนี้ของจริงหรือเปล่า
สมาธิ30ทำไมเราจะต้อง
ของจริง
เดินจงกรมก่อน ทำไมไม่นั่งสมาธิเลยนะครับเพราะเราพอดีแต่ว่านั่งทำสมาธิเดินจงกรมมันก็คือการ
12ท้องพระโรงเอ้ย12ไม่ใช่ท้องพระโรง12
เดินสมาธิก่อนเดินจงกรม
เช่าชุดไทยพร้อมเครื่องประดับ100 บาท ถ้าใครมาแล้วอยากมาเช่านะคะก็สามารถเดินเลยเข้ามาข้างในได้เนาะ ไฟสวยมาก สวยมาก บ้านเสียงภูลพบุรี
อันนี้กำลังทำอะไรคะ
อันนี้เราปั้นหน้า อันนี้อยู่ขั้นตอนที่สองก็มาแผนกลายทีละดอก เสียงมันมีสองอย่างเสียงไม่มีถ้า ฝ่ายยักษ์ฝ่ายลิงฝ่ายทศกัณฐ์อะไรเงี้ยก็เรียกศีรษะแสดงนั้นศีรษะที่เป็นพวกเศียรพวกแก่อย่างเงี้ยจะเรียกศีรษะครู
ศีรษะครูอ๋อ
มา
แล้วนี่ต้องเอาไปบูชแบบเหมือนเขาเรียกอะไรถ้าเกิดเป็นพระเขาต้องไป
ปลุกเสก
ปลุกเสกไหมอะคะ
เบิกเนตรอะไร
ด้วยใช่ไหมคะ
แต่เขาจะไม่ใส่เล่น
อ๋อไม่ใส่เล่น
ใส่เล่นไม่ได้ เรากำลังจะเปิดศูนย์การเรียนรู้อยู่ที่ บ่อแก้ว จะเปิด Amazing คนไทยวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 ฝากไว้ด้วย
11 ถึง 20
นี้นะคะที่ตลาดบ่อแก้วเขาพระงามลพบุรี สาธิตให้ดูทุกขั้นตอนไปจนสู่การแสดงว่าศีรษะหนึ่งกว่าที่จะไปแสดงเป็นโขนได้เนี่ยมันใช้ความอุตสาหะใช้เวลามากน้อยขนาดไหน
10 ขั้นตอน
10 ขั้นตอน
หนึ่งเศียรนี่ใช้เวลา
ใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์
โอ้โหเยอะมาก
เสียน
เยอะนะ
สวยมากค่ะ
ตัวนี้ยังไม่รอดเลย
ปู่อาร์ตเมืองลพ เมื่อกี้เหมือนถ่ายไปแล้ว เสียงเพลงน่าจะเข้าเยอะ เช่นตอนนี้เป็นต้น
ทำอะไรไม่ได้เลย
สวยมากเลย
นี่ตึกพระเจ้าเหา
ตึกพระเจ้าเหา ตรงนี้น่าจะเป็นร้านของกิน <laughs> มีละครลิงตรงนี้
อ้าว ทำไมรอบดูน้อยจังเลย
ละครลิงนะคะ
มี5 รอบ ของกินเยอะมากตอนนี้เราถึงตลาดอะไรนะพี่
ตลาด
ตลาดอะไรนะ ตลาดอะไรนะ
คุณแม่คะเขาเรียกตลาดอะไรนะคะ
ตลาดซาโม
ซาโม
แปลว่าอะไรคะ
ตลาดมอน
ตลาดมอน ตอนนี้เราอยู่ตลาดซาโม เขาเรียกหรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือตลาดมอนนะคะ
30 บาทจ้า
น้ำอ้อย เอาหนึ่งแก้วค่ะ หนึ่งแก้วหนูมี คูปองค่ะ แก้ว20 บาท
เลยนะแก้วใบแรกนะคะ
ใบแรก เอาหลอดไป2 อัน ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้หลอดต้มที่หลอดหงิก
ชื่นใจชื่นใจ
อะไรกินน้ำแก้วเดียวกันแล้วล่ะ20 บาทจ้าแต่ไม่ได้หลอดอันเดียวกัน
เป็นคู่รักปะเนี่ยเขายิ่งจับจิ้นกันอยู่
วายวายแบบนี้เรียกวายปะ
สาววาย
สาววายเหรอวายแต่ละ วายวายว
ายวายวาย ปากหม้อ โอ้มีแต่ของน่ากินเนาะ ตอนนี้ร้อนเราก็เลยกินของเย็นๆ อุ้ย ฝาแตก อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว
วันนี้สวยทุกคนนะ
คือตอนนี้คนเยอะมาก น่าจะติดหน้าคนประมาณเป็นล้านคนแล้ว โอ้โหหมูกรอบ
สวยงามมากค่ะมาในชุด
ติดลิขสิทธิ์เพลง
ด้วย
เรียบร้อย
ถูกต้องค่ะสวยเป๊ะทุกคนยกเว้นพิธีกรค่ะพี่บอยก็มีความปี 2569
ข้าวแช่รามัน
ในงานสมเด็จแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 38
อันนี้ขนมฝักบัว
5,000 บาท
5,000 คะแนน
ไอเนี่ยเคยเห็น
ลูก
ในส่วนของผ้าทอ
ตลาดย้อนยุค
ของจังหวัดลพบุรีผ้าทอโคกเจริญผ้าทอบ้านหมี่นะครับตกแต่งเป็นในส่วนของ backdrop สวย
ตรงนี้ถ้าเราจะซื้อของเราต้องแลกเบี้ย
ใช้จับจ่ายใช้สอยในตลาดของเราได้ เอากลับบ้าน
อยู่ที่แม่ค้าครับอยู่ที่แม่ค้า
อันนี้เขาแต่งเองใช่ไหม
อันนี้ธีมอะไรคะ
ทีมสมเด็จพระนารายณ์
อ๋อเหรอ
เจ้าของงานงบส่วนตัว
งบส่วนตัวทั้งชุดเท่าไหร่คะ จริงปะเนี่ย
ย่อมเยา
เท่มากนอกจากงานนี้พี่ไปงานไหนบ้างคะ
ชุดนี้ก็คงได้แค่งานนี้แหละอยุธยามรดกโลกก็คงไม่ได้ ฝันบ่อย
ฝันถึงขั้นเหรอ
ใช่
ขนลุกแล้วเนี่ย ขนลุกแล้ว
เนี่ย
มาอวยพรว่าที่ทำอยู่ดีแล้ว ขนลุกเหมือนกัน
ขนลุกเหมือนกันขนลุกเลยเนี่ย
ขนลุกหนาว
ไม่ร้อนจนขนลุก
แนะนำสถานที่เที่ยวเชิญชวนดีกว่า
569ครับจัดที่พระนารายณ์ราชนิเวศจังหวัดลพบุรีครับตั้งแต่วันนี้ครับวันแรกครับวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ครับ10 วัน 10 คืนครับแล้วเจอกันครับ
เก่งมากๆเลย
โอเคขอบคุณนะแต่งตัวสวยมาก สวยมากนะคะนี่คือแต่งมาเองนะไม่ใช่ทีมงาน PR แต่อย่างใดนะคะ
พี่ยุ้ย มันไปตามเขาเลย
ขออนุญาตนะคะ วันนี้วันแรกเนาะงานวันแรกนะคะก็จะคนเยอะนิดนึง แต่คิดว่าเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเยอะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ
ช่องข้างบนน้องมัน เดี๋ยวให้กินข้าว
สวยนะ
อย่างของพี่นี่ 15 นาทีในโซนนี้
ก็300ก็อยู่ที่ประมาณสัก25
โอเค
เหลี่ยมมองกล้องนิดนึงเหลี่ยมมองกล้อง เอาแบบจับสบายจับสบาย
สบายอยู่ข้างนี้
ซ้ายซ้ายโอเคค่อยขาหน่อย
ยังไงอ่ะพี่
โอเคเอามือมาแตะหัวนี่ก็ได้ ใจตามใจ เอาหนึ่งสองสาม เอาผ้ามาเล่นอิตาเลียหน่อย
พี่เอสตูดิโอนะคะ บริการถ่ายภาพงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะ ราคาเป็นยังไงคะ
คนละ300ครับถ้า2คน500 บาทครับ
โอเค เชิญเลยนะคะ
ถ้ามาหลายๆคนก็คิดราคาเหมาได้ครับ
โอเคใครอยากได้รูปสวยๆนะคะ แนะนำมาเจอคุณเออยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอารูปขึ้นโชว์ให้ดู
นำพาชาติให้พ้นภัย และเจริญรุ่งเรือง สมดังพระราชปณิธานขององค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ขอเสียงปรบมือดังๆรัวๆค่ะ
กลมมองเขม็น เห็นยักษ์สี ปลิว โกรธโดดตามข้ามอัคคี
อากาศเป็นยังไงให้ดูหน้าม้าปางเอาแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาของกินก่อน แล้วก็คิดว่าน่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะกลับ
โดยหนูจะแชร์รูปภาพและบอกเล่าเรื่องราวของประทับใจนี้ผ่านสื่อโซเชียลของหนูค่ะ เช่น Facebook หรือ TikTok ด้วยหัวใจและพลังของเด็กตัวน้อยๆคนนี้
น่ารัก
ท้ายนี้น้องกุ้ยช่ายค่ะขอแรงเชียร์แรงใจ และรอยยิ้มจากทุกๆท่านในที่นี้ด้วยนะคะ กรรมการค่ะ ถูกใจไหมคะ
ขนมวงทอดงาเจ้าค่ะคุณหญิง
โอ้ไม่เคยรู้จักเลยปกติกินอะไรนะ นี่ครั้งแรกของข้านะแล้วของเจ้าล่ะครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกเจ้าค่ะ
ดีมากซื้อ เอาตังค์มาจ่าย ละครมาก
นี่นะเราเหลืออัดอยู่20 บาท
ใช่ทททแจกให้เรามาเที่ยว หยิบใหญ่เลยหยิบเยอะแยะเลย นี่
อันนี้เจ้าค่ะ
ใจมากนะเจ้าค่ะ ดีมากถือไป ถือของเบาๆกินอะไรดี
ตอนนี้เรา
หมดแล้ว
ตังหมดแล้ว
หรือเรื่องนะวะ
เขาก็พูดว่าอะไรนะเนี่ย อะไรนะ
เจ้าค่ะขนมวาย
อุ้ยชื่อใคร
จะลองขนมแปลกกันไหมเจ้าคะ
ลองก็ได้นะเจ้าค่ะ
ขายยังไงเจ้าคะ
ก็เข่งละ30 บาทเจ้าค่ะ
เข่งละ30 บาท
คุณจะชอบอันเล็กหรืออันใหญ่
อะไรทั้งสองอย่างเจ้าค่ะแม่หญิงเจ้าค่ะ
พี่เอาอันนี้
คนละอย่างกันลูกรสชาติคนละอย่างกัน
เราจะไปทางไหนกันต่อจ๊ะ
กลับกันดีกว่าจ้ะ
โอเคจ้ะ โอเค เดี๋ยว เราจะ เดินออกไปแล้วเดี๋ยวจะออกจากงานแล้วตอนนี้มันก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะเดี๋ยว
3 ทุ่ม 24 นาที
3 ทุ่ม ครึ่ง ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วที่เราจะต้องเข้าหอ
เข้าหอกันนะคะ กลับบ้าน
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ 39,000เราก็กลับมา ถึงห้องอย่างปลอดภัย ไปแหละ บายบุย Good night
สวัสดีบังลิง
โอเคสำหรับทริป
งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์วันที่
13 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะใส่ชุดไทยสวยๆมาถ่ายรูปสวยๆคือไฟสวยมาก
ใช่แล้วอยากจะบอกอีกนิดนึงว่าโรงแรมลพบุรีซิตี้โฮเทลเนี่ยคือที่นอนดีมากดีจริงๆทุกคนเดินเที่ยวว่าสนุกแล้วนะแต่ว่าคิดถึงที่นอนตลอดเลย
อยากเอาที่นอนกลับบ้านนะบอก
ใช่ แบบพี่แอนน่ะรื้อเลยนะเฮ้ยยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองมาที่นี่ดูแล้วก็ที่นี่ดูแลเราอย่างดีตั้งแต่ข้างหน้าเลย front แล้วก็ห้องพักกว่า 20 ห้องนะคะก็มีให้เลือกแล้วก็ในราคาที่
ย่อมเยาวมาก
แบงค์ม่วงมีทอนอ่ะทุกคน
ใช่สามารถติดต่อ
ที่ขึ้นด้านล่างนี้ให้นะคะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มาไหว้
เจ้าพ่อสามประการ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะรีบขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ
ช่องปางไปคนเดียวนะคะแล้วก็ช่องยายแอนนาลิงฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย
มาเที่ยวกันเยอะ